The End และนะครับในส่วนที่เป็นตัวปั้นพอร์ต The Series ที่วางแผนให้กับลูกนะครับเจฟดูไว้นะลูกนะพ่อทำเพื่อหนูนะ <laughs> ปั้นพอร์ต The Series อยู่รอดในตลาดสร้างพอร์ตลงทุนให้โตอย่างยั่งยืน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับสมาชิกช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจทุกคนเลยนะครับอยู่กับเจเช่นเคยนะครับก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่รายการนะครับปั้นพอร์ต The Series นั่นเองนะครับปั้นพอร์ต The Series จะเป็นรายการนะครับที่จะนะครับนำพาทุกคนเนี่ยนะครับเข้าสู่โลกของการลงทุนนะครับในตลาด ซี เอฟ ดี นั่นเองนะครับโดยที่ว่าจะจะพาทุกคนปฏิบัติจริงๆแล้วก็เห็นผลลัพธ์จริงๆนะมีการขาดทุนนะครับมีกำไรนะครับมีวิธีคิดในเชิงกลยุทธ์ต่างๆนะครับด้วยพอร์ตตัวอย่างที่เจนำมานะครับให้ทุกคนได้ดูเนาะนะครับแต่แต่เป็นพอร์ตจริงนะนะครับพอร์ตตัวอย่างแต่เป็นพอร์ตจริงนะครับลงทุนจริงๆนะครับขาดทุนจริงๆแล้วก็ได้เงินจริงๆนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้วก็จะเป็นในส่วนที่เป็นตัว อี พี สุดท้ายแล้วนะครับของอ่าปั้นพอร์ต The Series นะครับในอ่า อี พี นี้นะครับก็ช่วงนี้นะครับ อี พี ที่ห้าเนี้ยนะครับเป็นเป็นมันเป็น อี พี ของที่เจสร้างนะครับพอร์ตลงทุนให้กับลูกนั่นเองนะครับผมก็คือปั้นพอร์ตเนี้ยมานะก็คือห้า อี พี แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับพอร์ตลงทุนของลูกชายเจกันนะครับว่าเป็นยังไงมั่งนะครับแล้วก็ทำไมนะครับมันถึงเป็น อี พี ที่สุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนที่เป็นตัว MyFXBook กันก่อนละกันเนาะนะครับพัฒนาการตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจนถึง อี พี ที่ห้าเนี่ยนะครับเป็นยังไงมั่งเนาะนะครับก็ อี พี ที่หนึ่งนะครับทุกคนจะเห็นว่าเจมีการที่จะฝากเงินเข้ามานะครับอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับกับอีกยี่สิบเจ็ดเซนต์นะครับอ่าอันนี้ก็คือบัญชีที่เจฝากมาใน อี พี ที่หนึ่งเนาะนะครับแล้วก็ เราจะเห็นนะครับการเติบโตในทุกๆอ่าทุก อี พี แล้วกันนะครับก็ใน อี พี ที่สองเนี่ยก็บวกกำไรมาอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบแปดดอลลาร์เนาะนะครับใน อี พี ที่สามก็บวกกำไรมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ อี พี ที่สี่ก็คือบวกกำไรมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วก็ อี พี สุดท้าย อี พี นี้นะครับบวกกำไรมาอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับจุดสามหก ดอลลาร์นั่นเองนะครับทุกคนจะเห็นว่าเจไม่มีการเติมเงินเข้าไปเลยในพอร์ตนะครับแต่เดี๋ยวมาอธิบายกลยุทธ์ต่างๆแล้วก็สิ่งที่เจวางแผนในพอร์ตลงทุนที่เจทำมาทั้งหมดก็คือตั้งแต่น่าจะห้าเดือนด้วยกันนะครับที่เจเริ่มทำมาเนาะนะครับว่าเป็นยังไงมั่งนะครับโอเค เอ่อเดี๋ยวมาดูในส่วนเป็นตัวพอร์ตหลักแล้วก็อัปเดตพอร์ตลงทุนก่อนว่านะครับในส่วนที่เป็นตัวในเดือนนี้นะครับเจปิดกำไรมาเท่าไหร่เนาะนะครับก็ในส่วนพอร์ตหลักนะครับน้ำมันเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่า ช่วงนี้น้ำมันมันลงใช่ไหมครับเจก็จะเน้นในส่วนที่เป็นตัวฝั่งฝั่ง sell เป็นหลักนะครับฝั่ง sell เป็นหลักแล้วก็จริงๆเนี่ยนะถ้าทุกคนได้ได้หยุดวิดีโอดูเนาะนะครับทุกคนจะเห็น MyFXBook ของเจตรงนี้นะครับมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับดาวดาวเกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าเจตอนนี้เจกำลังในส่วนที่เป็นอ่าเจกำลังเก็บนะครับในส่วนที่เป็นตัวออเดอร์น้ำมันอยู่เพราะว่าเจนะครับน้ำมันมันถูกแล้วกันสำหรับตัวเจนะนะครับเจประเมินมูลค่าน้ำมันแล้วน้ำมันมันถูกเจก็พยายามที่จะเก็บของน้ำมันไว้นะครับจะมีในส่วนที่เป็นตัว order buy ที่มันค้างอยู่เพราะว่าเจต้องการเก็บนะครับในส่วนที่เป็นตัว order buy ไว้ ซึ่ง ราคาน้ำมันเนี่ยมันร่วงลงมาเนี่ยก็ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ราคามันร่วงลงมาตั้งแต่เจเริ่มเก็บเนาะนะครับแล้วจะเห็นว่าพอร์ตดาวสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่ง จริงๆแล้วจะใช้เลเวลที่มันต่ำนะก็แค่หนึ่งต่อสองนะเพราะฉะนั้นนะครับเจไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับดอดาวตรงนี้ แล้วก็เจมี buffer นะครับที่ได้จากในส่วนที่เป็นตัวการเทรดนะครับเก็บไว้บางส่วนด้วยเพื่ออัดเข้าไปให้มันเป็นเลเวลหนึ่งต่อหนึ่งหรือนะครับถ้าราคาถึงจุด stop level เจเจอาจจะ short against port อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นดอดาวตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่ากลยุทธ์ของเจคือตอนนี้เจต้องการที่จะ stack order นะครับเก็บในส่วนที่เป็นตัวน้ำมันไว้นะครับต้องการที่จะ hold position น้ำมันไว้เพื่อเอาไปขายในราคาที่เจมองว่าเหมาะสมนั่นเองนะครับอืม เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะนะครับแล้วก็ ในส่วนที่เป็นตัว เมื่อเรามี order buy ใช่ไหมครับเจก็จะใช้ tactic นะครับในการเล่นก็คือมีการใช้ short position เนี่ยนะครับเข้ามาเข้ามาเสริมด้วยทำให้เจได้ cash flow นะครับทำให้ได้กระแสเงินสดด้วยทั้งที่ว่าเรากำลังถือ position buy อยู่นะนะครับแต่ว่าเราก็สามารถจะดึงกระแสเงินสดจาก position ฝั่ง sell ได้ด้วยนะครับอืมอันนี้ก็คือพอร์ตหลักของเจเนาะนะครับสรุปก็คือในเดือนนี้เจบวกมาอยู่ที่ แปดร้อย กับอีก แปด เหรียญนั่นเองนะนะครับถ้าใครงงเนี่ย อันนี้จะต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะแต่ก็จะอธิบายให้ให้พยายามให้มันเข้าใจง่ายที่สุดเนาะเพราะมันคือมันคือ strategy นะครับมันคือกลยุทธ์อะนะนะครับอืม คราวนี้นะครับเรามาดู tactic กันจริงๆเนี่ย tactic เนี้ยเจเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนตอนที่เจเริ่มมี buffer ในเดือนก่อนแล้วแหละนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่า พวก cash flow ที่เจเก็บมาได้เนี่ยนะครับอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะนะครับเจจะทำเป็นเหมือนกับอ่ากองทัพนะครับก็คือพอร์ตหลักของเจเนี่ยมันสตาร์ทอยู่ที่ หมื่น พอร์ตหลักของเจเนี่ยมันสตาร์ทอยู่ที่ หมื่นสองพัน ใช่ไหมครับเหรียญใช่ไหมนะครับโดยที่ว่านะครับเป้าหมายหลักของเจคือเจต้องการเทรดให้มัน play safe มากที่สุดนะครับโดยที่ว่าเจใช้เลเวลเลทที่มันต่ำนะครับแล้วก็เทรดได้ทุกสภาวะตลาดแล้วก็เน้นนะครับความ เสถียรของกำไรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอร์ตที่หนึ่งเนี่ยเป้าหมายของเจคือเจจะไม่ยอมสูญเสียเงินต้นเจเด็ดขาดก็คือ หมื่นสองพัน เหรียญนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าเจทนถ้าเรามาดูน้ำมันช่วงนี้น้ำมันช่วงนี้คือลงแรงมากนะทุกคนลงแบบกระชากแรงมากเลยอะแต่พอร์ตเจแบบ สบายอะครับแล้วก็ยังสามารถจะดึงกระแสเงินสดจากตลาดได้อยู่นะครับคราวนี้เนี่ยเมื่อเรามีกระแสเงินสดเสร็จแล้วอะครับเจสามารถจะวางนะครับแผนอย่างอื่นได้นะจะเรียกจากกระแสเงินสดที่เราได้มาหรือกำไรที่เราได้มาเนี่ยนะครับเจไม่ได้เอาไปใช้จ่ายอยู่แล้วเพราะว่าเจต้องการวางนะครับกลยุทธ์คือถ้าเราเทรดเก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละครับเป้าหนึ่งล้านที่เจต้องการให้มันไปถึงอ่ะแต่ว่ามันก็จะช้าหน่อยครับเพราะว่าบอกแล้วว่ากลยุทธ์หลักเนี่ยนะครับจะใช้เลเวลที่มันต่ำแล้วก็เน้นปลอดภัยอาจใช้เวลาสี่ปีห้าปีเลยก็ได้นะครับแต่คราวนี้ ในเมื่อเรามีหลายกลยุทธ์เนี่ยทำไมเราถึงต้องใช้แค่กลยุทธ์เดียวนะครับโดยที่ว่า เจก็มีโจทย์เลยก็คือว่าการที่เจจะต่อยอดกลยุทธ์ได้นะครับเจต้องมีกำไรก่อนและเจค่อยเอากำไรตรงนี้นะครับไปวางแผนเทรดในบาทแบบอื่นๆอีกต่อนะครับซึ่งถ้าทุกคนได้ดู อี พี ก่อนนะครับก็จะเห็นว่า J Trade เนี่ยนะครับ J มีการที่จะ short นะครับในส่วนที่เป็นตัว จี พี เอ เอ่อ จี พี เอ ยู ดี นะครับ short ลงมานะเพราะว่า Trade Setup นั้นนะครับมันอยู่ในส่วนที่เป็นตัว Black Swan เนาะนะครับจากปัจจัยพื้นฐานด้วยก็ดีนะครับเทคนิคด้วยก็ดีนะมันมัน confluence กันนะครับเจก็เลย short ลงมาเนาะนะครับคราวนี้ การทำอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยคือเราสามารถจะใช้เลเวลที่สูงขึ้นได้ครับแล้วก็เน้นเชิงรุกได้เนาะนะครับแล้วก็มันสามารถจะรีดศักยภาพของระบบนะครับแล้วก็ return ของในส่วนที่เป็นตัวพอร์ตลงทุนของเราก็ได้นะครับโดยที่ว่าเรายังความเสี่ยงของเราอ่ะมันยังถูกจำกัดอยู่นะครับทุกคนอ่ะมันก็ยังถูกจำกัดอยู่ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญเนี้ยเราไม่ได้ไปเสี่ยงแต่ว่าเราเอา buffer ไปเสี่ยงแต่คราวนี้ย้ำนะครับว่าการที่คุณเอากำไรไปเสี่ยงไม่ใช่ว่าคุณเอากำไรไปถลุงเล่นๆนะครับไปแบบเทรดแบบเจ๊งๆแบบเทรดแบบเอ่อเทรดไม่ค่อยฉลาดละกันอย่างเงี้ยนะครับเจก็จะบอกว่าแบบเนี้ยก็คือมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแต่ถ้าคุณฉลาด คุณวางกำไรให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกทางนะครับกำไรตัวนี้มันจะเป็นตัว boost พอร์ตลงทุนของคุณเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับนี่คือสิ่งที่เจใช้นะครับ จริงๆเรื่องพวกนี้เจสอนกับ private ค่อนข้างลึกเหมือนกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจและยังงงเนี่ยเดี๋ยว ครั้งหน้าๆแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสอาจจะมาพูดคุยเรื่องพวกนี้เรื่องเกี่ยวกับการทำกลยุทธ์พวกนี้ให้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเทรดก็อาจจะชินกับการที่ว่า เทรดตามระบบก็คืออาจจะมีแค่ระบบเดียวก็คือเทรด setup buy sell buy sell อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพอเราเทรดเป็นกลยุทธ์มากขึ้นเนี่ยคุณจะมีการโยกเงินนะครับการวางเงินวาง dynamic นะครับ risk นะครับตามอ่า strategy นั้นๆเนี่ยนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับการใช้ leverage ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเจก็เลยนะครับ ในเดือนนี้นะครับจริงๆเดือนที่แล้วเนี่ยเราทำกำไรจากในส่วนที่เป็นตัว จี เอ ได้เนาะนะครับในเดือนนี้นะครับ Trade Setup ที่เป็นในส่วนที่เป็นตัวระบบเทรด Techno Fundamental เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีนะครับมา support เรา คราวนี้เจก็เลยต้องแบ่งนะครับกำไรบางส่วนจากจากจากเดือนก่อนหน้านะครับแบ่งมาบางส่วนไม่ได้เอามาใช้เยอะนะแบ่งมาบางส่วนเพราะเราเริ่มมีกำไรเยอะแล้ว ก็เลยนะครับนำมานะครับเข้าเทรดในส่วนที่เป็นตัว อี ยู อาร์ นะครับ ยู เอส ดี นั่นเองนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั่นเองจะเห็นว่านะครับเทรดนี้นะครับเจได้กำไรมานะครับ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับก็เป็นเทรดที่ใช้เทคนิคนะครับ Sniper Entry นั่นเองนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าการเทรดพวกนี้นะครับถ้าเรา เอ่อจะพูดยังไงอะ ถ้าเรามี strategy ที่มันดีนะครับจังหวะ timing ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ fundamental technical ก็ดีเนี่ยนะครับคุณจะหาจังหวะเทรดอะไรพวกนี้ได้นะครับคุณต้องรู้จักการวางเงินนะครับในสิ่งที่มันถูกที่ถูกเวลาถูกทางมันจะ boost พอร์ตคุณได้นะครับเจจะใช้ tactic พวกนี้ในการเล่นแต่ว่า ต่อให้เรามั่นใจแค่ไหนก็แล้วแต่เจจะไม่ all in นะครับเจจะไม่เอากำไรทั้งหมดที่เจมีนะครับมา bet นะครับมาใช้กับการเทรดเทรดเดียว จะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะนะเพราะว่ากว่าเจจะเก็บ cash flow มาได้นะครับใช้เวลา สี่ เดือน คือทุกคนจะเริ่มเห็นพอร์ตเจเริ่ม growth เนี่ยในช่วงเดือนที่เดือนที่ สี่ เดือนที่ห้านะครับแต่ช่วงเดือน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สามเนี่ยพอร์ตเจเนี่ยมันแบบ โตอืดมาก มันค่อยๆโตค่อยๆโต ถ้าสังเกตดูนะครับพอร์ตของเจเนี่ยในช่วงเดือน หนึ่ง เดือน สอง เดือนสามเนี่ยนะครับเจค่อยๆเก็บเห็นไหมสะสมนะครับกำไรมาเรื่อยๆนะครับกำกำไรมาเรื่อยจนกำไรเนี่ยมันมากพอประมาณหนึ่งนะครับเราเลยถอนนะครับมาวางกลยุทธ์อื่นต่อนะครับทำเป็นเหมือนกับอ่า multi นะครับ system นั่นเองนะครับผมอืม อ่ะนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับในส่วนที่เป็นตัวผลประกอบการนะครับของพอร์ตลงทุนที่เจลงทุนให้กับลูกบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับพอร์ตโดยรวมเนี่ยพอร์ตหลักของเจเนี่ยบวกอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กับอีก ห้า ดอลลาร์นะครับนี่คือพอร์ตหลักที่เจบวกมานะนะครับ แล้วก็จะมีการ ดี ซี เอ เนาะนะครับเรามาดูเดือนนี้ก่อนดีกันนะครับเดือนนี้นะครับก็คือเจบวกกำไรมาอยู่ที่ แปดร้อย กับอีก แปดจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์นะครับแล้วก็ได้กำไรนะครับจากพอร์ต long นะครับก็คือ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการ ดี ซี เอ เนาะนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับทำให้ ในเดือนนี้นะครับพอร์ต J เนี่ยนะครับโตมาอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันมีกำไรพิเศษมาจากตัวพอร์ต long นั่นเองเนาะนะครับแต่พอร์ตหลักมันก็ ตุ้มๆต่อมๆอะครับมันก็ได้เรื่อยๆครับมันก็ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆแต่ว่า คือเจพยายามบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนเทรดในระบบใดระบบหนึ่งนานๆแล้วทุกคนมองทุกอย่างมันเป็นธุรกิจมองมันเป็น business มองมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมองเป็นกลยุทธ์ทุกคนจะรู้วิธีการวางเงินนะครับในในในสถานการณ์ต่างๆหรือว่าใน strategy ต่างๆนะครับมันจะส่งผลทำให้พอร์ตลงทุนของทุกคนเนี่ยโตขึ้นได้โดยที่ทุกคนไม่ต้องไป all in ไม่ต้องไป bet เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เจใช้มาโดยตลอดนะครับอ่ะ คราวนี้นะครับเรามาดูสรุปนะครับกำไรสะสมของพอร์ตบ้างนะครับกำไรสะสมของพอร์ตอยู่ที่ หมื่น นะครับ สามพัน นะกับอีก ยี่สิบสอง เหรียญนะครับแล้วก็มีการ ดี ซี เอ มาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับสรุปโดยรวมก็คือนะครับ มีมูลค่าพอร์ตลงทุนตอนนี้นะครับที่เป็นกำไรสะสมบวกการ ดี ซี เอ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบสาม นะครับดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับก็จะมีเงินที่เจโอนไว้นะครับในพอร์ตลงทุนอีกพอร์ตหนึ่งเนาะนะครับที่เตรียมตัวจะเทรดในวันจันทร์นะครับเป็นการเทรดในในในระบบเทรด Techno Fundamental นะครับแล้วก็จะมีอีกบัญชีหนึ่งที่เจโอนไว้เนาะนะครับก็จะมีอ่ะในบัญชีนี้ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันมาอยู่แล้วก็คือบัญชีธุรกิจการเทรดนะครับก็มีอยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย กับอีกแปดเหรียญเอ้ยแปดบาทนะครับ แล้วก็จะมีอีกพอร์ตหนึ่งพอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่เจ ทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เงินเป็นเงินเย็นเนาะนะครับเจเก็บไว้ในส่วนที่เป็นบัญชีอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ และตอนนี้เจเห็นว่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับมันเริ่มมันอ่อนค่าและบาทมันแข็งนะครับ แล้วมันก็ลงมาค่อนข้างถูกแล้ว เจต้องการอยากจะเก็บเงินดอลลาร์ไว้นะครับ ก็เลยเปิดบัญชีเนาะเป็น global saving นะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยอนาคตอาจจะมาพูดคุยเรื่องนี้กับทุกคนเนาะนะครับ เจมองว่ามันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ดีอย่างดีมากๆ เครื่องมือหนึ่งเลยนะที่เจใช้นะครับ ก็คือเจก็โอนเงินมาในบัญชีตรงนี้นะครับ global saving เนี่ยนะครับอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ แต่ว่าทุกคนจะเห็นว่า เงินของเจเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท เพราะว่าอะไร เพราะว่า rate rate แลกเปลี่ยนมันอะ มันมัน diff นะครับตอนที่เจแลกตอนนั้นคือมันมันได้ rate สูงกว่านี้ทำให้มูลค่าพอร์ตลงทุนของเจเนี่ยมันลดลงนะครับแต่ข้อดีของการที่เจโอนเงินมาที่ global saving เนี่ยมันก็คือจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี มันก็ประมาณ ห้าพัน บาท โดยคือจะได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์โดยเจไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับในการฝากเงินตรงนี้ไว้และเจก็ไม่ได้กะจะขายอยู่ที่ สามสิบสอง อยู่แล้วนะครับมันคือเงินเย็นนะครับถ้าเจต้องการใช้เงินทำ strategy อื่นเจก็จะเอาเงินก้อนนี้นะครับไปทำนะครับไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเจบวกแน่นอนอยู่ที่เดือนปีละ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็อาจจะได้ในส่วนที่เป็นตัวถ้าราคามันขึ้นไปสักประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าเนี่ยเจแลกกลับคืนเนี่ยนะครับเจได้บวกในส่วนที่เป็นตัว capital gain ด้วยนะก็คือ rate rate แลกเปลี่ยนนะครับอืม อ่ะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับมูลค่าพอร์ตลงทุนของเจนะครับที่เจลงทุนให้กับลูกกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เงินสดในบัญชีตอนนี้นะครับมันจะมีสองบัญชีด้วยกันเนาะทุกคนเนาะก็จะมีในส่วนที่เป็นตัวบัญชี global saving นะครับก็ประมาณ สองแสน บาทนะครับแล้วก็อีกบัญชีหนึ่งก็คือธุรกิจการเทรดนะก็คือ สองแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ก็อีกแปด บาทนะครับ แล้วก็ เงินในพอร์ตลงทุนหลักที่เจโอนมานะครับก็คือ สามแสนนะครับเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเนาะนะครับที่เตรียมไว้เทรด Techno Fundamental ก็คือ หนึ่งพัน เหรียญนั่นเองนะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับพอร์ตลงทุนของเจเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับหรือคิดเป็นการเติบโตก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าการที่เจพอร์ตมันโตมาได้เนี่ยนะครับมันมีจังหวะในส่วนที่เป็นตัว strategy เหมาะกับสภาวะที่เจทำคลิปพอดีด้วยนะนะครับถ้า ในช่วงนี้นะครับเจไม่ได้เทรด Techno Fundamental เนี่ยนะครับเจอาจจะไม่ได้พอร์ตโตขนาดนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่อ่า price นะครับมัน over value เกินไปนะครับทำให้เจได้ short ลงมาด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เจทำมาโดยตลอดนะครับให้ทุกคนได้เห็นเนาะนะครับ ก็ เรามาทบทวนเป้าหมายการลงทุนกันสักเล็กน้อยก่อนละกันเนาะนะครับเป็นการจบ อี พี นี้อย่างสวยงามเนาะจริงๆไม่ไม่ถึงหนึ่งล้านหรอกแต่ว่า เจอยากจะทำ อี พี อื่นหรือว่า ทำปั้นพอร์ตซีรีส์ในรูปแบบอื่นๆไปด้วยนะครับก็คืออยากจะให้มันจบในในในตัวนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเหลือแค่ อ่าแปดหมื่นกว่าบาทมันก็มันก็ถึงล้านแล้วนะครับก็เลยจะไม่ได้ทำต่อนะทุกคน ก็เป้าหมายการทุนนะครับ มองภาพระยะกลางเนาะนะครับ เจก็ทำสำเร็จนะครับ แต่ว่าเจทำประมาณ ห้า เดือนเนาะ อ่ะนะครับ ก็ถือว่าไวอยู่นะนะครับ แล้วก็ปั้นพอร์ตแบบความเสี่ยงต่ำก็คือใช้ ดี ซี เอ อันนี้ก็คือความเสี่ยงต่ำนะครับ เพราะว่าเจเป้าหมายของเจคือต้องไม่อยากให้มันกระทบกับเงินต้นของเจซึ่งไม่กระทบเลยนะครับ แล้วก็มองเป้าที่ สามหมื่น ยู เอส นะครับ ซึ่งมันขายสักประมาณ แปดหมื่น นะครับ เจก็มองว่ามันมันมันถึงแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปต่อนะ แล้วก็ใช้หลักการ rebalance ทุกเดือนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเจเอาเงินไปทำในส่วนที่เป็นตัว multi strategy นะครับ ก็เลยไม่ได้มีการ rebalance ถ้าทุกคนได้ดู My Facebook เนี่ยจะไม่เห็นว่าเจมีการเติมเงินเข้าไปเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ อืมเงินเริ่มต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะถึงก่อน ห้า ปี หรือไม่ถึงก่อน ห้า ปีก็ได้ก็คือสรุปก็คือถึงก่อน ห้า ปีนะครับ อันนี้ก็คือ The End และนะครับในส่วนที่เป็นตัวปั้นพอร์ต The Series ที่วางแผนให้กับลูกนะครับ เจฟดูไว้นะลูกนะ พ่อทำเพื่อหนูนะ คราวนี้นะครับก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเจขอในส่วนที่เป็นตัวแนะนำในส่วนที่เป็นตัวคลังความรู้กันสักเล็กน้อยก่อนละกันก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับก็คือคลังความรู้ที่ของเจก็คือจะมีในส่วนที่เป็นตัว e-book นะครับถ้าใครสนใจในส่วนที่เป็นตัว e-book นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ volatility breakout นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู Trading Strategy นะครับหรือว่า Cash Flow Strategy นะครับก็สามารถจะทักมาหาเจได้เนาะนะครับเป็น e-book ระบบเทรดนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครรับเป็นเซตเนี่ยก็จะได้ส่วนลดนะครับก็รับเป็นเซตหนึ่งเซตสองเซตสามจับคู่กันเนี่ยก็จะได้ส่วนลดนะครับผมอ่าตรงนี้ก็ pause วิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอมาให้เจดูก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าใครสนใจในส่วนที่เป็นตัวเทรดเดอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือการปูพื้นฐานนะครับที่ถูกต้องนะครับในการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะครับการสำรวจตัวเองนะครับการตั้งเป้าหมายนะครับการรู้นะครับว่าทรัพยากรที่เทรดเดอร์ควรรู้มีต้องต้องมีอะไรบ้างเนาะนะครับมุมมองที่คนมีต่อตลาดนะครับ trading system คืออะไรการจัดการความเสี่ยงคืออะไรนะครับบริหารพอร์ตลงทุน risk management money management drawdown management order management นะครับการ simulator system นะครับเจก็จะมีส่วนที่เป็นตัวเทรดเดอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับแนะนำทุกคนเนาะนะครับสำหรับคนที่อยากจะปูพื้นฐานที่มันถูกต้องนะครับวางแผนการเทรดให้เป็นเหมือนกับธุรกิจ อันนี้ก็จะแนะนำมือใหม่เลยนะครับเพราะมันจะเหมือนกับเกราะคุ้มกันที่ทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับไม่ต้องไป เจอนะครับภัยอันตรายนะจากตลาดนะครับอืม ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ทักมาหาเจได้เลยนะครับก็ทักมาพูดคุยนะครับทักมาสอบถามอะไรก็ได้นะครับตั้งคำถามด้วยนั่นทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ อ่ะ แอบใจหายเหมือนกันนะครับสำหรับเทรดปั้นพอร์ต The Series นะนะครับเราอยู่กันมาเนี่ยก็ประมาณ ห้า เดือนด้วยกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับก็เจพยายามทำให้ทุกคนได้เห็นถึงกระบวนการที่เจกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยเจมีการคิดมีการวิเคราะห์ มีการวางแผน manage เงินยังไงบ้างนะครับทุกคนก็จะเห็นนะครับในแต่ละช่วงเวลาของเจที่เจทำมาเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับแล้วก็ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วที่เจปั้นเงินมานะครับคนที่เข้ามาดูนะครับอาจจะมองว่าสิ่งที่เจทำเนี่ยมันดูง่ายนะครับมันดูสบายมันดูแบบ โอ้ทำไมมันหาเงินง่ายยังไงจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับทุกคนทุกอย่างมันมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนเสมอนะครับจะอยู่ในตลาดนี้มา สิบเอ็ด ปีนะครับและทุกวันนี้เจยังต่อให้เจหาเงินได้ประมาณนี้ก็ช่างนะครับเจก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้มันง่ายอยู่ดีนะนะครับมันมีสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับเจยังลงคอร์สเรียนนะครับยังซื้อหนังสือมาอ่านนะครับยังอ่าน textbook นะครับยังไปสัมมนาฟังสัมมนาต่างๆยังพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนนะครับอยากจะเก่งขึ้นอยากจะยืนในตลาดนี้ได้นานขึ้นนะครับทุกคนก็ต้องพยายามนะพัฒนาตัวเองนะครับให้ถูกวิธีด้วยนะนะครับอันนี้เจก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับสำหรับ ปั้นพอร์ต The Series ใน อี พี ที่ห้า อี พี สุดท้ายนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ